สวัสดีจ้า สบายดี FC ทุกท่าน ข่อยอาบน้ำเรียบร้อยเลยพี่น้องจะเบิ่ง ข่อยกะ โอบแป้งเนาะพี่น้องเนาะข่อยฮ้อนเบิด พอมาฮอดเฮือนแล้วผัดบ่มีแดดพี่น้องเอ้ยแดดหาย มืดคือโอ้ยข่อยเสียดายตอนข่อยไปติดจักจั่นแดดเมี่ยงเมี่ยงแงนจนปวดเบิดก้านคอพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮาก็สิมาขัวมาทอดแล้วก็กินกับส้มตำเนาะตำบักหุ่งสิตำบักหุ่ง มีน้องมานำได้พี่น้องเอ้ย พูนเขานั่งลินอยู่พูน น้องชายมาสองคนพี่น้องเอ้ย ตาถามกับอันเท่าเมน ก็ได้หลายเติบ นี่เด้ หลายเติบนี่บ่ได้หลายน้ำมันเจ้าของหาน้ำได้น้องเอามาพร้อมได้เอามาแต่บ้านผุนนำ พอดีได้ปนกันเลยพี่น้องเอ้ยข่อยก็สิขัวแล้วก็สิทอดอันสู่น้องกินนี่แหละ แล้วก็เฮ็ดส้มตำนำ ทอดให้มันกรอบๆเนาะพี่น้องเนาะใส่กับรสดี
กันมีวัดไปทางไหนก็ได้นะ
ขัวพี่น้อง มีใบขี้หูดแล้วก็
น้ำบอก แล้วไปโก
หัวตะไคร้โอ้ยเสียนี่
ว่าจะไปใส่ ไปใส่เขากิน
อันนี้ก็หมอบอนพี่น้องก็ต้มได้แล้ว เอาลงก่อน
หมออีกเหรอ โรงพยาบาลจะพันเขากินก็หายแล้ว
อาบน้ำสระผมสระซังเรียบร้อย
ผมความผู้แดงแต่ว่า เรียกมาจะเงินเนี่ยมันจอกมันจอก เรียกเอาแต่เงินน้ำ เท่า ซ้ำกันแล้วนะแค่เกี่ยวเดี๋ยวทึกแล้วนะ สองกระสอบทึกกันนะ
จอกข่อยบ่นะน่ะ
โอ้ยคิดแต่ก็รอดอยู่นะ เอาน้ำกินก็มีกันมึงขาดน้ำกินคนมีจังขาดน้ำกิน
แห้งแล้วเทน้ำมันลงพี่น้อง
ห้ามหน้าห้ามตาเพิ่น เพิ่นเป็นหัวหน้าเลยล่ะ เป็นตาเพิ่นเพิ่นแหละ ตาไปตาวัน
ได้ขัวย้อนพี่น้องเอ้ยน้องเอามาตื่ม เฉพาะของอันอ้นหาในประมาณ4 มื้อบ่ คนละครึ่งอะนะบ่ได้นี่นะคนละครึ่ง หา2 มื้อพุ่น ทางพุ่นมันหลายเด้ทางมหาชัยนะ
เอาก็เอาใส่รถน้ำมันก็ได้
ทางพี่มันอึดมันแพงเด้ทาง
ตาจะมาว่าเป็นยังไง
เรียบร้อยพี่น้องขัวจนว่าแห้งเด้อพี่น้องกรอบๆเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อผู้ใดอยากแมงจักจั่นนำกันก็มากินนำกันเด้อวันนี้ข่อยสิไปตำส้มตำตำบักหุ่งก็เด้อสู่น้องกินพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเฮ็ดส้มตำกันบัด ส้มตำ กินตลอดตำบักหุ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ ขาดบ่ได้ส้มตำตำบักหุ่ง ติดตู้ไว้เลยได้บักหุ่งได้พี่น้องเอ้ย ต้องมีติดตู้ไว้เลย มะกอกก็ติดตู้ไว้เลยใส่ช่องฟิตไว้เลย อย่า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 อยู่เป็นหมอจากซอย หยุดเลย เปรี้ยว ปลาแดกฝาเหลือง ปลาแดกฝาแดง ปลาแดงใส่หลายๆโลดบ่เค็ม นัว ป้าตุกตาแซ่บขนาดบัดหอมหอมหอมอุ้ยอย่ามาก้มลูกลูกมักเพชรที่ถือกตา ส้มตำพี่น้องเอ้ย แม่น้ำมันคักหลาย เรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟเนาะ เอาโห้ยน้ำกระถินพี่น้องน้ำกระถินก็แกะเมื่อวานนี่มันก็อยาก ดำๆนี่จักหน้อยก็อย่ามัน
เปิดวิทยุ
มาสุมเจ้ากินข้าวบ่นี่ทอดจักจั่นก็แล้วแล้วส้มตำก็แล้วแล้ว มาเด้อ
สบายดีพี่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
น้อง
มามามาพี่น้องเอ้ย
อ๋อด้นได้ไปเห็น
มีแต่
น้องมา
เลย
หนุ่มๆมื้อนี้โอ้
แต่หนุ่มๆอ้อมข้างอ้อมแอว
หนุ่มๆอ้อมข้างเลย
เอา ยกสองคนเอาทั้งพี่สองคนเอา
จันชิโน
สามคน
สามคนเดินค่ะ
มันจักจันมันจักจันไปติดเอง
ส้มตำ
หลายบ่
เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยแงนคอก็จะหัก
เราว่า
เนาะ
อยู่บ้านขายถูกว่ะ
มีบ่ เยื่องเอาบ่ได้บ่ได้เยื่องเอาได้บ่
เออเขาขายเป็น 400-500เป็นพันไปแล้ว
บ่ได้ฝากเงินไปให้
เขาเงียงเอาบ่
น้าสาวฝากมาให้เนาะ
บอกเขาเงียงเอาบ่
ได้เนาะ ติด
หลายบ่ทำเอออันน่ะแม่น
บางบ่อนก็มาหลายจ้ะ
ให้เราซื้อให้จัก200,000นี่
แม่นของเจ้าอยู่เหรอ
อ่ะ
ได้นะเป็นไง
เราซื้อมา
ให้เอาผักมากค่ะเคยยัง
ป้าบักไกลๆ
อ๋อครับเนาะ
แมงอีนี่เบิ้งเป็นไหนแมงอี
แซ่บบ่ อืม
อีจากมันจากแหนมตัวมัน
กินกิน
มันเนาะ
กินของธรรมชาตินี่
แมงอีแล้วมันมีไข่เนาะ
ส้มตำทอดอันแมงมันอยู่สูงบ่ได้นี่กันนะ
ไปหามือเศร้านี่ก็จนอยากตายเนาะ
เดี๋ยวพี่มันอึด
มันรักเลย
เออรักเด้อ เขาเยื่องเขาได้บ่นี่ฮะ
นะกลางอ่ะกลางอ่ะ
ได้
ไปการไป
ไปเลาะเบิ้งกลางเว้นแล้วเลาะเบิ้งกกกกกกได้กาแบบมันเหี่ยวหลายๆนะ
ไป ไปคำมาไปการไปสามสี่คน
อืมป่ะ เฮ้ยป่ะ
เอา
มันบ่มีโคมเลยก็
มือเลยไปซื้อเอา
ไปโคม ป่ะตัวเสาอันไปซื้อโคมอันนะฮะ
โอ้ยหัวสิ
ซื้อกินดีกว่า
15พัง
เอาโคมธรรมดาเนาะ
โอ้ยไปเลาะก้อนก็ได้ไปเลาะเบิ้งก็ได้
เลาะแล้วมือเช้านี่เลาะแล้วหลายอีหลี
ตกได้มันลายตกได้ลายแล้วไปรถจะเล่าเอา
สูงกว่าย่ามัน
บ่ได้ดอกนอกจาก
เขายังโคมลงพื้นผู้บ่เขาตะเล่ามันก็บินแสงโคมอะไรเก็บเอา
เด้
แม่นบอก
มันก็แม่น
มันบินจากโกมากองนกนะ
ไปนะเห็ดคือเราเห็ดนี่ไป
มันบ่อนั้น แบบนี้มันยังคิวนะมันย่างคิวยางแบบนี้ติดตามตัวมันนะ
ก็ได้นะ
ไปบ่
ติดปีกก็ต้องมีแหละติดโต
เด้พี่
อืมแล้วเราสิเป็นอัน
พร้อมบ่
น้องก็ถามเนี่ยถามคนนี้สิพาไปบ่
ผู้
อืม
ยืมเขาก็ได้
บ่ได้นะ
น่ะถ่ายหัวเลย
คันมีอะบ่อยากไปซื้อยืมเขาวะ
มันเป็นแบบ
ไปไกล
มันอยู่ห่างเลย มันเป็นต้นละโตต้นละโตเป็นนะ มันบ่อยู่เป็นต้นนะ
บ่บัดนี้ ยามแรงๆนั่น
บ่เขาเลาะก้อน เขาเลาะก้อนเขาฮู้แล้วว่ามันสินอนไสสังเกตเบิ่งรถกกง่ายเบิ่งพื้นน่ะเหี่ยว
มันรวมกันยามแรงๆน่ะ
เสียงมันนองเลยเหี่ยว
เป็นซุ่ม
เป็นเสียงผู้เฒ่าคงรถเนาะ
ไม่เสียงก็หับไปแล้วเหี่ยว
จะเบิ่งพื้นผู้
มื้อแรงนี่แหละนี่แหละพาไปนี่
แม่น
จะบ่ต้องสังเกตว่าทีละโต
มันบ่ได้ร้ายขนาดนั้นจนพื้นสิเปียก
บ่เปียกบ่เปียกก็ฮู้
อืม
คันมันโนบ่มันนอนน่ะ
นี่คนพาไปนี่มื้อแรง
ฮะว่าบ่เชื่อ
จนพาลงทางร้ายบนหูจะนอน
บ่ได้ลงดอกในป่านี่ใกล้ๆนี่อืม
มาเลาะเบิ่งไปเบิ่งบ่ได้เสียหายหยังว่าเอา
อืม
ยังบ่ทันไปฮู้แล้วว่าบ่ได้เฮ็ดบ่หาเฮ็ดจะว่าไปหาซะ
อืม
แม่หนา
อืมแม่นความแม่นความ
ไปกัดดึงลงทางก็น่าจะรีบมึงเอา
พังก็ไปหาได้บ่ได้ไปเอา เนาะ
จะมาหาเนาะ
ไปเบิ่งนะ
ที่ได้
น้องมากินข้าวนำเด้อพี่น้องมื้อนี่
แซ่บโพด
ตาตัวยิ้มมาเลยผม
อ้าว
อืมมันดีนี่เบิ่ง ซื้อมา200,000มาเฮ็ดจังซี่เนาะมาทอดเนาะ
ทอดแกงเขาเนาะ
อืม ซื้อบ่ว่า
ซื้อคนละแสน
ไป
โทรหาแม่เขากินก่อน
เอาให้เมียเฮาติดก็ได้นะ
เอาเด้อ
เด้อเอาเงินให้เมียเพิ่นเนี่ยพอดีเลย
พันครับอะไรนะ
อืม
พันกระปุ้นก็ได้
โอนเนาะ
พันกับกระปุ้นก็ได้ครับ
เอาเงินให้เราเลยหลุดเลย
เออให้เฮาเข้าไปว่าเขาติดไว้ให้เฮาไว้
โทรโทรโทร
โอนให้โตก็โอนให้เมียโต
โทรเด้อโทรหาเฮียโทรเด้อ
ไปเข้าแล้ว
หามันอยู่มือก็ส่งมา ฮอดมาหาใส่นี่
บ่ได้ไปไกลได้เมียติดเลาะที่แถวเฮือนนั้น
ก็ไปอยู่เนาะ
ยังได้
ทางบ้านเนาะ ตายแห้งขนาดได้ฟังเว้า
ทำเจ้าเฮานี่เว้าแบบได้ยินไปแล้วเสียงมันฮ้องเว้าเดี๋ยวแบบได้ยินแล้ว
ป้าตุคือสิไหล
มันหลายที่บ้านเขามันบ่คือบ้านเฮา
มันหลายคือเราเว้าแล้ว
ไปจะไปเนาะอ้น
เท่าไหร่
ไปขี่รถจักรไปมหาไซไปเฮา
ไปนอน ไปนอนข้างคืนอยู่พุ่นเนาะ
30,000มีแต่60ตัวหนึ่ง
ขับรถใหญ่เปลืองน้ำมันเด้
ประมาณว่า
หมดละ
บัดอยู่บ้านเฮาเขาขาย
อืมโอ้ไปเนาะ
ร้อยดู
เพียง 110ตัว
มันสิคุ้มค่าแล้วมันไปติดอยู่
30
เนาะ มันบ่คุ้มรถจักรคุ้มอยู่
<coughs> รถจักรเลยคุ้มมันบ่
ไปยังเงาอะไรมึงอ่ะ
ไม่น่าคุ้ม
ไปจับละ600,000 เนาะ
คันว่า คันว่าคนไปติดไปที่
600,000 ซื้อเอาดีกว่า
ไปสี่คนกับติดสี่คนมาใครไหมไม้เป็นไม้มันรถ
อืม
ไม่จะซื้อให้เขาติดให้แล้วก็ฝากเงินไปแล้วเนี่ยมันง่าย
อืมเนี่ยมันนั่น
ง่ายที่สุดก็คือเงินเนาะพี่น้อง
เอามาจากติด
ง่าย
ไปหาเบิ้งคือจะบอกมันหลายไปเบิ้ง
เองมันแบบม่วนเด้อ
ไปเบิ้งสภาพมันหูดอกได้บ่ได้
ในนั่นบ่
มันจะไปเลยมันก็บินแสงโคมแล้วก็เก็บเอาบ่ได้มียางเยิงติดอีก
เอาเลยไปซื้อโคมนะเฮาโอนไป
แห้งได้อันนั้น
ให้เราพาเข้าป่า
บ่ยืมเขาได้นะยืมเขาภายนี่ก็ยืมก้อน
ยืมไผหนึ่งเนาะ
โซลาร์เซลล์ตัวหุ้งก็ได้คือกันสำยังนี่
เออของผู้สังคมมีโซลาร์เซลล์ฮะ
แม่แม่แม่
มาแม่หมอน
ร้านจะได้ไปตามทางเหรอ เขาจงไว้ให้อยู่
มาเร็วมาเร็ว
จงไว้ให้อยู่ มาเด้อ
เหม็นออกมาบ่ได้เหม็นออกมาบ่กระจันน่ะ
เอา
เล่าเลยติด
เอาเข้าไปติดน้ำกันแล้วฮะ
ติดน้ำกันจะได้ทำนั่นน่ะ
ทำนั่นแล้วได้ฮะ
เอา
ลายชุดเลยนะ
รถถังก็มาฮอดแล้ว
มาเด้อ
เอา
รถถังก็มาฮอด
กินข้าว
มาครับเอาสองทางเลยให้เอิญเจ้าอยู่เลยรถลายรถยากเลย
รถกินข้าว
ให้เจ้ากายผลตอนมาดอกคูรถได้รุด
เพราะว่ามาหาโทรศัพท์ว่าสิถ่ายให้เจ้าเพราะว่าบ่เห็นแหละ
แล้วยังจะลืมเขาเลยว่าป้าไว้ป้าไว้ก็คือสิบ่ถ่ายให้ดอกวะ
อ้าวขอไปอาบน้ำเจ้าก็เลย
นี่ยังมันยางมันยาง
เราบอกว่าด้วยนะ
ที่หน้ากระท่อมตอนนี้ฮะ
ต้อง
ไอ้เนี่ยยกกินยังไง
อย่ามัน
เอาไว้อย่ามันเสีย
นี่
เดี๋ยวจ่อคงเลย
เออยกนั่งกระท่อมมากิน
เอาไหมจ่อคอมัน
ให้ถามว่า
คนนั้นจับคนนี้จับบ่ฮู้ว่าไผเอาเนี่ย
ส่งเดินลังต้นหมอนไปเวียงบ่
เออ
อืม
ขนาดโทษซับเลยว่านักเลงเขาจะกล้าหลักของนักเลง
ไปแล้ว ส่งเดินลังนะ
เขาบอกอยากฟังเพลงเนาะ
เราไปย่านนักเลงนะ
บ่ได้เถอะ
เพราะแต่ว่าเพลอเนี่ยปักอยู่แล้วเราเห็น
ช่วงเขาไปเวียงว่า
บ่นะมันเห็นใจอยู่
เออ โอ้แม่นะมันแซ่บเนาะ
ขนาดฟังเพลงนะ
หลงคนแล้ว
มันไป
มันบ่จืดป่าบ่ดิ
หมอน
เราเอาตัวเป็นกันเอาอีแล้วบ่มีอะไรวะอ้าว
อืม
มันบังเอิญบ่เห็นบ่พอทัน
พอเห็นแล้วผมยังว่า
แต่คือกับมันได้งง
เราถามเราดูหันเราไปเวียงจันทน์อยู่อะ
คือ คือกัน
ประมาณจะไปเวียงบ่ส่งหนึ่งไง จะไปบ่เวียงส่งหนึ่ง
ไปทางไหน
ส่งเดือนหลัง
บ่
เจอคนพิษแล้วจ้ะดีแล้วบ่ทักทาย
ว่า ไปหยังล่ะ
อืม เอาไปจืดป้าเจ้าของ
จบไปจือของป้าตัวเอง
อืม
ตายแล้ว
ลงสิไป
ใช่บ่ ตัวลาวเลยเห็นนะ
มาแล้วแม่เข้าคลิปนำทั้งหมด
ได้แล้ว
ไปดองเขาดอก
จงให้เราอยู่
เขาไปใส่เครื่องเขาเห็น
แซ่บแซ่บไอ้หมอน ทอดจักจั่นแซ่บแห้งอะไร
แซ่บแห้งเลยนะวะ
แซ่บแห้งเนาะอ้น
กินเขาแล้วโทรหาอีตุ้ยแล้ว
จักรจันทร์ว่านั่นแหละ
เขาก็เอาเด้อ
จะกินจักรจันทร์
คุณละแสนเนาะ
จะกินจักจั่นไปหามาขายแน่
เออมันห้องอยู่ใช่บ่มีเสียง
แซ่บไปยัง
น้ำผักพงก็เลยอึด
เออนี่นะ
มันไม่เป็นนะ
มันบนใหญ่แต่มัน
ไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กขอบคุณ FC ทุกท่านเขามารับชม